ราศีกันย์ ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ ในเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีกันย์เท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ตั้งแต่ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ทั้งดาวพุธดาวประจำตัวของคุณนะคะ และก็ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงิน ก็ได้ย้ายออกจากภพมรณะแล้วนะคะ ก็ย่อมจะส่งผลดีกับเจ้าชะตา โดยเฉพาะนะคะ ดาวพุธเมื่อได้ย้ายออกจากราศีเมษก็จะส่งผลนะคะ ในเรื่องของสุขภาพร่างกายก็จะกลับมาแข็งแรงมากขึ้น และชีวิตของคุณนะคะ จากนี้ไปก็จะสามารถขยับขยายได้นะคะ ในหลายๆเรื่อง และมันก็จะมีความก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว เพราะว่าดาวพุธจะโคจรเดินเร็วนะคะ ไปจนถึงประมาณกลางเดือนกรกฎาคม ซึ่งบางทีนะคะ มันก็อาจจะส่งผลให้ชีวิตของชาวราศีกันย์ในแต่ละวัน มันจะผ่านไปแบบรวดเร็วมาก และที่สำคัญนะคะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ ตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน ก็จะโคจรมั่นคงอยู่ในราศีพฤษภภายใต้ภพสุภะ ก็ย่อมส่งผลดีนะคะ ทำให้ชาวราศีกันย์มีโอกาสที่จะได้รับโชคดีทางการเงินเข้ามาบางคนนะคะ อาจจะได้เงินจากครอบครัว หรือว่าใครที่มีคู่มีแฟนนะคะ ช่วงนี้แฟนของคุณก็จะจ่ายให้คุณหนักมาก หรืออาจจะเป็นจังหวะเวลาที่ชาวราศีกันย์จะได้เดินทางไกลก็ได้ ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ จะมีดวงดาวที่เคลื่อนย้ายและส่งผลต่อชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีกันย์ก็คือในวันที่ สอง มิถุนายนนะคะ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนสหัชชะ จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษนะคะ ในภพมรณะ ก็แปลได้ว่าตลอดทั้งเดือนนี้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกเงียบเหงานะคะ มีโอกาสที่เพื่อนหรือว่ามิตรสหายที่เคยใกล้ชิดกันนะคะ ก็จะห่างหายกันไปบ้าง ในวันที่ สิบ มิถุนายนนะคะ ดาวพุธดาวประจำตัวของคุณจะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุน และก็จะมีมาตรฐานทางดวงดาวเป็นเกษตราธิบดี ดาวพุธนะคะ ก็จะส่งผลดีนะคะกับเจ้าชะตา จากนี้ต่อไปนะคะ ชาวราศีกันย์คุณจะได้กลับมาเป็นตัวของตัวเอง คุณจะมีไอเดียสร้างสรรค์นะคะมากมาย หลายคนก็จะมีความมุ่งมั่นแล้วก็อยากจะพัฒนาตัวเอง จะกลับมาดูแลเอาใจใส่ตัวเองมากขึ้น วันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะคะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินและดาวเจ้าเรือนสุภะก็จะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนในภพการงาน ก็จะส่งผลดีนะคะกับคนที่ขยันขันแข็ง คนค้าขายคนทำธุรกิจนะคะ จะเป็นจังหวะเวลาที่จะทำมาค้าขึ้น หลายคนคุณมีเกณฑ์จะสมหวังจะสำเร็จในเรื่องของเงินทองทรัพย์สินอย่างที่คาดหวังเอาไว้ วันที่ สิบห้า มิถุนายนนะคะ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนวินาศจะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนนะคะ ในภพการงาน และก็ได้ตำแหน่งทางดวงดาวนะคะ เป็นราชาโชค ข้อดีนะคะ ก็แปลว่าคนที่ทำงานออนไลน์นะคะ คนที่อยู่เบื้องหลังนะคะ หรือว่างานทางไกลนะคะ งานแบบไม่ต้องออกหน้า จะเป็นจังหวะเวลานะคะ ที่การงานจะโดดเด่น หรือบางทีนะคะ เจ้าชะตาก็จะได้รับความช่วยเหลือนะคะ ทางการงานแบบลับๆก็ได้ แต่บางครั้งนะคะ ชาวราศีกันนะคะ อาจจะต้องเดินทางไกลนะคะ เพราะว่าการทำงานก็ได้ วันที่ สิบแปด มิถุนายนนะคะ ดาวพระเกตุก็จะย้ายออกจากภพอรินะคะ เข้าสู่ราศีมังกรในภพปุตตะ ก็แปลว่าอุปสรรคปัญหานะคะ หรือว่าความเครียดความกดดันที่คุณมีอยู่นะคะ มันจะลดน้อยลงไป และเมื่อดาวพระเกตุนะคะ ย้ายเข้ามาอยู่ในราศีมังกรก็แปลว่าจะมีคนนะคะเข้ามาช่วยส่งเสริมให้คุณนะคะ จะได้เริ่มต้นลงมือทำอะไรใหม่ๆ หรือคุณเองนะคะ ก็อาจจะมีไอเดียแปลกใหม่เข้ามาก็ได้ และในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะ ดาวพุธดาวประจำตัวของคุณ จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎในภพราภะ และจะโคจรอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ ไปจนถึงเดือนสิงหาคม ดังนั้นนะคะ ก็แปลว่าตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนนะคะ ต่อเนื่องไปจนถึงเดือนกรกฎาคม จะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะคะ ของชาวราศีกันย์ ดังนั้นนะคะ ใครที่คิดอยากจะย้ายงานเปลี่ยนงาน หรือว่าคิดอยากทำอะไรก็ตามนะคะ ในช่วงนี้มันจะมีความราบรื่น ชีวิตคุณนะคะ ก็จะมีโชคช่วยตลอดดังนั้นนะคะ ก็ขอให้คุณใช้ช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะ ในการเริ่มต้นลงมือทำนะคะ เพราะว่าคุณจะมีความโชคดีจะมีโชคช่วย และจะสามารถประสบความสำเร็จได้ง่าย สำหรับโชคชะตาของชาวลัคนาราศีกันในเดือนมิถุนายนนี้ จากนี้ต่อไปนะคะ เจ้าชะตาจะมีทั้งทรัพย์มีทั้งโชคนะคะ จะมีโอกาสดีๆเข้ามาให้คุณมากขึ้น มาดูในด้านการงานกันนะคะ ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนะคะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการงานของคุณนะคะ ก็ได้ย้ายออกจากภพมรณะแล้วนะคะ ก็ย่อมจะส่งผลดีนะคะ ทำให้การงานของคุณจะได้ขยับขยาย หรือว่ามีความก้าวหน้าที่มากขึ้น และหลายคนนะคะในเดือนมิถุนายนนี้คุณจะได้สร้างชื่อเสียงนะคะ จะมีเครดิตที่ดีเกี่ยวกับการทำงาน หรือถ้าหากคุณนะคะได้ไปลงทุนทำธุรกิจช่วงนี้ คุณก็มีโอกาสจะได้ลูกค้าใหม่ๆ และที่สำคัญนะคะก็คือดาวพุธนะคะจะโคจรเร็ว ก็ยิ่งส่งผลนะคะให้เจ้าชะตา คุณจะมีความก้าวหน้าเกี่ยวกับการงานเข้ามา โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อการเจรจาการสื่อสารก็นับว่าจะมีความราบรื่น คนที่สมัครงานนะคะก็มีโอกาสจะได้งานที่มั่นคง โดยภาพรวมแล้วนะคะ ดวงการงานของชาวราศีกันนะคะ ก็จะอยู่ในช่วงที่จะกลับมาพลิกฟื้น จะกลับมาดีขึ้น และก็จะดวงดีนะคะ ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมเลยนะคะ มาดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะ จะโคจรได้มาตรฐานที่เข้มแข็งนะคะ อยู่ในราศีพฤษภภายใต้ภพสุภะ แล้วก็จะมีทั้งดาวพฤหัสนะคะ ดาวมฤตยูตั้งรับรออยู่ก็ยิ่งส่งผลนะคะ ทำให้ชาวราศีกันนะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้เงินแบบไม่คาดฝัน ก็นับว่าในช่วงนี้นะคะ เจ้าชะตาอาจจะได้เงินก้อนใหญ่นะคะ หรือจะมีโชคมีลาภเข้ามา ทำให้ได้เงินมาแบบง่ายๆ บางครั้งนะคะ ก็จะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือทางการเงินให้กับคุณ อาจจะได้เงินนะคะ จากครอบครัวจากคนรักก็ได้ ส่วนใครนะคะที่กำลังอยากจะไปกู้ซื้อบ้านซื้อรถในช่วงนี้นะคะ ก็จะมีความราบรื่น จะมีเครดิตทางการเงินที่ดี หลายคนนะคะมีเกณฑ์จะได้เงินจากการลงทุนนะคะ ก็จะเป็นจังหวะเวลาที่เหมาะนะคะ กับการเอาเงินไปต่อเงิน ชาวราศีกันนะคะ คุณกำลังจะได้รับผลดีนะคะ จากสิ่งที่คุณได้สร้างทำมาก่อนหน้านี้ และเดือนมิถุนายนนี้ก็จะเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะมีเงินเข้ามาให้ใช้แบบเป็นกอบเป็นกำ คนที่ทำมาค้าขายช่วงนี้ก็นับว่ายอดการค้าของคุณจะกลับมาทำกำไรมากขึ้นด้วย มาดูในด้านความรักนะคะของชาวลัคนาราศีกันในเดือนมิถุนายนนี้ ดาวศุกร์ดาวตัวแทนความรักนะคะ จะโคจรกุมกับดาวคู่ครองของคุณนะคะ ก็ย่อมจะส่งผลนะคะ ให้คนที่มีคู่มีแฟน จะเป็นจังหวะเวลาที่คุณนะคะ จะหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ส่วนคนที่ยังโสดนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณก็อยากจะมีใครสักคนนะคะ เข้ามาในชีวิต ที่สำคัญนะคะ ดาวพระราหูเล็งลัคนาอยู่นะคะ บางครั้งก็อาจจะส่งผลนะคะ ให้ชาวราศีกัน คุณก็จะตกหลุมรักคนคนนั้นคนนี้ค่อนข้างง่าย ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะคะ พอสถานการณ์รอบตัวดีขึ้นนะคะ มันก็จะส่งผลให้ความรักของคุณจะดีขึ้นตามมานะคะ เรียกได้ว่าสิ่งที่เคยผิดใจกันในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะกลับมาคุยกันเข้าใจกันมากขึ้น จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟัง ยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป หากคลิปนี้นะคะดีและก็มีประโยชน์นะคะ จะกด Super Thanks นะคะ สนับสนุนช่องก็จะยินดีเป็นอย่างยิ่ง